สวัสดีครับวันนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีการพับนกด้วยกระดาษกันนะครับผมจะเป็นนกที่มีลักษณะมีลำตัว ลำตัวแบบนี้ ลำตัวจะป่องนะฮะ นี่นะครับ อ่ะไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาครับพับครึ่งลงไป พับให้มัน มุมมันทับกันสนิทนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาตามมาในการทำขั้นต่อไปเนาะ ใจเย็นๆนะค่อยๆพับ เดี๋ยวได้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมนะฮะ ต่อไป ให้เรา พับให้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมนะฮะโดยเราจะพับไปที่ ฐานนะฮะ ส่วนไหนที่เราจะใช้เป็นฐานก็คือ ส่วนที่กระดาษมันแยกกันอย่างนี้นะฮะ จะพับลงมาตรงที่กระดาษมันแยกกันเนาะ ตรงนี้เราพับลงฝั่งนี้ให้เรากลับกระดาษไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็พับลงอีกฝั่งหนึ่ง เราจะได้กระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ขยับตรงกลางหน่อย สามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราจะทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกครั้งโดยการ สอดนิ้วเข้าไปตรงกลางครับ อ้าอ้ามันออกมา นี่เราเอามุม มุมสองข้างของสามเหลี่ยมนี่นะฮะมุมสองข้าง คือมุมข้างนี้กับมุมข้างนี้ ครับ มาชนกันเนาะ ต่อไปเราก็ทำให้ มุมมันทับกันให้สนิทนะครับ กรีดให้เรียบครับใจเย็นๆกลางจรดกลาง ค่อยๆครับค่อยๆ ต่อไป พอเราได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสลักษณะนี้ฮะ นี่จะมีแหลมๆสองข้างอย่างนี้เนาะ ต่อไปเราจะพับให้มันขึ้นไปเป็นส่วน ปีกและส่วนหางนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำรอย ทำรอยนำร่องเนาะที่เราจะพับเราก็พับขึ้นมา ปึ๊บตรงนี้เป็นเส้นกลางเส้นกลางของตัวสี่เหลี่ยมนะฮะ จะมีเส้นอยู่ตรงกลางเนาะเราพับให้เข้าตรงกลางเป๊ะๆเลย อักรีดไว้เป็นรอย ข้างก็เช่นกันครับ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลย ถ้าใครไม่ทันยังไงก็กดหยุดวิดีโอไว้ได้ก่อนเนาะ เนี่ยจะได้เป็นรูปลักษณะอย่างนี้อ่ามาดูเหมือนว่าวนะฮะเหมือนว่าว ว่าวอย่างนี้เนาะ ไปเราคลี่กลับออกมาคลี่ออกมาเลย ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะฮะ เราจะพับขึ้นไปให้มันเป็นปีกและหางนะ เราจะอ้าฝั่งหนึ่งขึ้นมา เห็นรอยที่เราพับเป็นรอยน้ำร่องเมื่อกี้นะครับจะมี อ่าเป็นร่องอย่างนี้เนาะตัวนี้นะ แล้วก็พับให้มันเข้ามาตรงกลาง ตามรอยเดิมมันเลยฮะที่เราพับนำร่องไว้เมื่อกี้ อีกข้างก็เช่นกันครับ ทำให้เหมือนกันหมดทั้งสี่ฝั่งนะ ข้างบนข้างบนมันก็จะมีรอยที่เราพับเนาะ แต่อาจจะเป็นรอยกลับกันก็ อ่าพยายามทำให้มันเข้าไปอยู่ตรงกลางหน่อย ไม่ยากครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะ พับลงมา ตึ้ง พับลงไปจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมประมาณสี่เหลี่ยมอ่าเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะ กลับด้านครับกลับด้านทำเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ง่ายๆนะครับ อีกฝั่งก็เหมือนกัน ปั๊บปั๊บ เข้าตรงกลางครับ พยายามเอาให้มันเข้าตรงกลางจริงนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ปากนกหรือว่าหางนกมันจะเบี้ยวได้เหมือนตรงนี้นะฮะของผมเบี้ยวไปนิดหนึ่งละ ขอแก้หน่อยนะ ช่างมันไม่เป็นไร ได้รูปร่างลักษณะแบบนี้เนาะนี่นะฮะ จุ๊บจุ๊บ ให้ต่อไปขั้นต่อไปให้เราพับนี่ฮะ เราเห็นมุมตรงเส้นเราจะมีเส้นตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราพับมันเข้าไปหาตรงกลางครับกลางเป๊ะๆเลย ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ขัดลำตัวให้มันสามารถป่องขึ้นมาได้นะครับ พับให้เหมือนกันทั้งสี่สี่มุมเลยนะฮะ กลับด้านพับอีกครั้งนึง เข้าตรงกลางครับพยายามให้เข้าชิดตรงกลางจริงๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว นกเราตัวเบี้ยวแน่นอนฮะ อ่า หลังจากที่ชิดเสร็จหมดแล้ว ตัวตัวนกเราเนี่ยกระดาษที่เราพับไปเนี่ยมันจะสามารถ ได้เป็นสี่สี่มุมอย่างนี้เนาะตรงนี้ แล้วก็พับมันขึ้นมาเลย ปึ้ง อย่ารูปร่างลักษณะ ปีกและหางเริ่มมาแล้ว ต่อไปเราจะกางตัวส่วนหัวนะฮะ นี่อาจจะดูคล้ายปีกเนาะแต่ที่จริงมัน มันคือส่วนหัวนะฮะเราจะกางมันขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันมันจะกลายเป็นหัวได้ยังไงนะ อ้าวไป จำที่เราพลิกกลับออกมาเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับเราพลิกกลับไปแบบเดิม ไปแบบเดิมแล้วเราจะได้เป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ ดึง จริงนี่ใกล้เสร็จแล้วนะ ให้ทุกคน ดึงไป นี่ครับขึ้นมาปุ๊บ ข้างนี้ก็เช่นกันครับ ดึงมันออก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  ตุ้มกลายเป็นลำตัวป่องขึ้นมานะฮะ วายแค่เป็นนกแล้ว โอเคนะหลายคนอาจจะยังไม่เห็น แล้วก็พับหัวมัน เราพับหัวมัน หักคอลง นี่แองแทน เราจะได้ลบนกในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ